เอาละขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ บทเพลงเมื่อสักครู่นี้กับความหมายแล้วก็ท่วงทำนองของเพลงต่างๆ ก็ได้สื่อไปหมดแล้วนะครับว่า วันนี้เรามีความสุขขนาดไหน
เอาละต่อไปนี้เราจะนะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ อธิบาย
โอเคค่ะ ก็ต่ายก็อันดับแรกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ป้าและอาของบิ๊กนะคะ ที่เดินทางมาร่วมงานของต่ายกับบิ๊กในครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นมากและขอบคุณที่ต้อนรับต่ายเป็นสมาชิกคนใหม่ของที่บ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ ต่ายขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่เสียสละมางานของต่ายกับวิกขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานมงคลสมรสของต่ายกับวิกก็กราบขอบคุณไว้ณที่นี้ แล้วก็ขอบคุณพี่นิวพี่เจนที่มีสถานที่สวยๆให้เราได้จัดงาน ขอบคุณพอปิ๊ก ต้าป๊อปแล้วก็สตาฟของโอชาทุกๆคนนะคะ งานออกมาสวยสมใจที่ต่ายต้องการมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ปูพี่พิมที่คอยเป็นพี่อยู่เคียงข้างต่ายเสมอมา ขอบคุณพี่สุพี่แอนที่เป็นเพื่อนและพี่ที่น่ารัก เสมอมา และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณวิก ถึงแต่จะงี่เง่าแล้วก็ไม่น่ารักบ้างในบางครั้ง แต่วิกก็เข้าใจต่ายเสมอมา ขอบคุณค่ะ และถ้าวันนี้งานอาจจะมีผิดพลาดประการใดไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้หวังว่าทุกคนคงสนุกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นนะขอขอบคุณพ่อกับแม่นะครับผู้ให้กำเนิดผม ขอบคุณแม่น้องนะครับแม่ของต่าย ขอบคุณเพื่อนๆโอชานะครับขอบคุณพี่เดียวพี่เจน ที่ให้สถานที่สวยๆ ในคืนนี้นะครับขอบคุณป๊อปกับต้าขอบคุณโอชาจริงๆขอบคุณโอชาโอชาจริงทำให้ผมมีทุกวันนี้จริงๆตั้งแต่มาอยู่ซานฟรานโอชาครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กาทีมป้าเดฟนะครับ ขอบคุณพี่ปูพี่พิมพ์ ตอง ทัศน์นะครับพี่ก๊อฟโทนี่ เดียนะครับที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม แล้วก็เอสนะครับที่คอยดูแล take care เรื่องดนตรีขอบคุณเอ็มนะครับเอ็ม ขอบคุณสำหรับเมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่ดูแลเรื่องวัดทุกอย่างประเพณีพิธีกรรมทุกอย่าง
คุณเอ็มค่ะเมื่อวาน
เอ็มยืนขึ้นครับขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณขนมไทยอร่อยอร่อยนะครับน้องดาวครับน้องดาวอยู่ไหนเอ่ย ขนมไทยอร่อยสุดยอดมากเจ้านี้ผมไม่เคยเห็นผมเคยเห็นเมื่อวานนี้จริงๆถ้าไม่แต่งงานก็ไม่เคยเจอจริงๆน้องดาวอยู่ไหนเนี่ย ขอบคุณน้องดาวครับน้องดาวทางนู้นครับพ่อแม่ครับผม
ติดต่อได้นะคะ
เค้กผมน้องดาวทำขนมทุกอย่างน้องดาวทำครับขอบคุณ สวยด้วยมือแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณวันนี้นะคะ แต่งหน้า ที่ทำให้ต่ายสวยวันนี้ขอบคุณน้องมีนค่ะ แล้วก็ขอบคุณโอ๊คด้วยเมื่อวานที่งานที่ทำพิธีมงคลสมรสที่งานวัดน้องโน้ตเป็นคนแต่งหน้าให้ก็ยังไงขอบคุณด้วยจริงจากใจจริงนะคะโน้ตอยู่ไหนชูมือเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณลอดช่องสิงคโปร์สำหรับเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ในแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ทำให้ทุกวันนี้
แล้วก็ขอบคุณตูนเป็นทุกอย่างของเราสองคนตูนคอยขับรถไปนู่นไปนี่คอยเอาของคอยทุกอย่างให้ต่ายกับพี่วีขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
เอาละครับ